แล้วกากระสีเห็ดบากันมันโตแก่มนเดี๋ยวนี้น่าเด้อขอบคุณหลายหลายค่ะที่เบิ้งคีมให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วกาะสีเดินทางเมื่อบานต่อก่อนค่ะผุนตัดไม่ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาบักท่านก่อนสีเศร้าแหบๆแล้วพี่นทักนะโอ้ยเพราะนายคอยผุนไปต่อยุบพูดผุนจักไปแต่ไดนพวกผูน่ะหอดบ่กวนี่เสียเอาน้าเย็นมาให้อาสยบอกเผาออนมาให้กินต้องใส่สิกินบ่ได้ดอกจ้าพ่มโอ้ย แกแดดมันคือหอนแต่น้อเทวดาเอ้ยอ้อยคอยมดแล้วพี่น้องเหี่ยวเช้ามดแล้วพี่น้องโอ้ยยาวเหี่ยวเลยฮึ่มเหตุใดประเทศนี้จะไปแท้งพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกน้ำบอกเผาเมื่อนี้มันหอนคักรูนเนาะนี่เบาแล้วกว่กระสีแหนกว่กันตักแกมันเดี๋ยวนี้นะจับตะลูกกองหอนว่าสันบ่ต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นก็จะมันกินบ่ได้ดอกใบมืฮ้องเมื่อบานเถอะไปหากินน้ำย่งหงันผุด เย็นบ่ปนี้เจ้าลองกินเบื้องมันเย็นบ่ไต่ไต่จะไปเย็นแล้วมันสีม่งแล้วสีมง่งเย็นแต่น้ำบกพร้าวหอน้่ <c oughs> มันหวานอยู่มันเปหน้าบกพร้าวกะทิพราแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับกบกกะทิหลีดหรอกเย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อไงแต่ <c oughs> ว่าจะเสิจินไดมันอ่อนมันจะว่ามันหอนบ่หนิ ป้ามันหวานอยู่มันเป็นหน้าบักเผากะทิเพราแม่พี่น้องแต่ว่ากะทิกับบวกกะทิอีลีดอกกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคากุณพื่อไ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแกสสกินได้บ่ได้ดอกคุณอ่ะยางดุ้ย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 มากดอกคุณเห็นบ่คุณป้าคุณกะย่างมากเนาะคุณต้องใส่เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมห้อนคักเนาะพี่น้องเนาะซืมาน่เลยเจ้าคลิปนี่เลยอจ้าก่อตัวก่อไปที่บอกว <ing> <to> ่าสุภาพแน่เด้อต้องใส่เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอม ฮ่อนคักเนาะพี่น้องเนาะอืมซ้ำนี่ไรเด้อจ้าคลิปนี่เด้อจ้ก่อติดก่อไปตีบอกบุภาพแน่เด้อแหนพี่น้องเอ้ยป้าฮ่อนีหลีฮ่อนคักฮ่อนแน่พี่น้องเอ้ยแสีก้อยไหวต้องขายเอามาปลูกแล้วเป็นกระทิปลอมฮ่อนคักเนาะพี่น้องเนาะอืมซ้ำนี่ไรเด้อจ้าคลิปนี่เด้อจ้ก่อติดก่อไปตีบอกบุภาพแน่เด้อจับตะลูกกระหอนว่าสันบุต้องพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็นกระเจมันกินเม่ได้ดอกไปบมัวเฮามื่อบานเถอะไปหากินน้ำยุงหันผุด เย็นบ่ป่ะนี่จะร่องกินเบิ้งมันเย็นบ่บ่เย็นได้จะลองกินเบิ้งฮ่อนวาบเลยเด้ฮ่อนบ่ถ้าเบิ้งเด้อเราจะสิเราเราสิลองกินเบิ้งฮ่อนบ่พ่อใหไงว้ายฮอดคักโอ้ยฮ่อนห่อนหอนเย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อใไงแต่ว่าจะเสียจะได้มันอ่อนมันจะว่ามันฮ่อนบ่นี่ปาังได้หนิคอยนั่งยุติใจใหม่หนิเห็นบ่หนิมาตัดไม่เห็นบ่ตัดไม่ใส่รถแล้วนี่พี่น้องเอ้ยหนิห่อนก็ฮ่อนมาต่อยหน่าบอกเผากินกะหายน้ำแห้ง พอมาต่อยเด้อขอบคุณใหลายค่ะทีเบิ้งคีมให้จวค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วกรสีเดินทางเมื่อบ้าน่ตก่อนค่ฝนตัดไม่ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนค่าบักท่านก่อนสิเศราแหบๆหล้ลพี่น้องกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนค่ะุนพู้ใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึงจสสินได้บ่ได้ดอกคุณน่ะยางรุ้งดุยรุ้งดุย้งดุยมากล้วคุณได้เห็นบ่ฝนป๊าสีฝนก็ยางมากนาะคุณกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนค่ะุนพู้ใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นงะุ่หนบ่างแา� น้องจาาคลิปนี้ก็แคนี้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกนบอกาบบกเผาโมน,นี่มันห่อนคากพนเนาะนี่เ้าแล้วก็กระสีเห็ดกันกันตกแกไม่ดีแน่นั่ง,งกกดได้นี่ค่อยนั่งยุ่ใต้หม่นี่เห็นบ่นี่มาตัดไหม่เห็นบ่าตัดใหม่ใส่รถแล้วนี้พี่น้องเอ้ยนี่ห้อนกับห่อนมาตอยหนาบกเผากินกระหายน้ำแห้งพอมาตอยของใช้เอามาปลูกแล้วเป็นกระทิปลอมห้อนคากเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำนีเลยเด้จดจอจ้าคลิปนี่เด้อจ้าก่อติดก่อไปตีบอาสุภาพแนเด้อค่ะผ่าบอกล่าแล้วค่ะต่อยลงมาใหม่ๆสิร่องกินบอกว่ามันสิเย็นบอห่อนก็ห่อนเนาะเออร่องกนอนต้องใส่เอามาปลูกแล้วเป็นกะทิปลอมห่อนคัาเนาะพี่นนองเนาะอืซ้ำนี่เลยเด้จอจ้าคลิปนี่เด้อจ้าก่อตดก่อไปตีบอาสุภาพแนเด้อไม่ไพนี่ตัานไม่ไพเสียไปเหตดขางบักท่าน พี่น้องมากิน,นกผ้นัน้าบกเผาห่อนคักหอนน่อนแน่โอ้ยืมดีกอกหมดแล้วจากปากวายน้าบกเผายังห่อนเลยพี่น้องเอ้ยห่อนคักห่อนแน่โอ้ยขดละอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมาให้มาหน้าเนี่ยมาตัดอันเพื่ออันได้บ่เนาะได้มากนะมาสิเย็นบ่ละพ่อ่เอ้ยนี่น้อยนี่คอยต้อยนี่คอยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ห่อนคักห่อนแน่พ่อ่นั่นจับตะลูกกับห่อนมาสั่นบ่ตองพาดอกมันเสียเอาไปแช่เย็น ก็จะมันกินบ่ได้ดอกไปเมื่อเฮาเมื่อบานเถอะไปหากินน้ำอยู่ข้างบนเย็นบ่ปนิจจะร้องกินเบิ่งมันเย็นบ่โอ้ยแกด้มาคือหอนเตนอเทวดาเอ้ยอ้อยคอยมืดแล้วพี่น้องเหี่ยวเช้ามืดแล้วพี่น้องโอ้ยอ้าวเหี่ยวเลยฮึ่มให้แต่ได้ปัตตานีจะไปแซ่กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันหอนคักปุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแจ๊สกินได้บ่ได้ดอกคุณอ่ะยางดุ้งดุยดุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกคุณให้บ่ปุ่นป้าปุ่นกะยางมากดอกคุณเย็นบ่มันจะสิิกนได้นะพ่อา แต่ว่าจะเสีแต่ไหนมันอ่อนมันจะว่ามันหอนบ่หน่ป้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกหนาบบกเผาเมือนี้มันหอนคัากโผนเนาะนี่ว่าแล้วก็กระสีแหนบังกันตัวแกมันเดี๋ยวนี้น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ <S <S มันหวานอยู่มันเป็นหน้าบกเผากะที่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่ากะที่กับพกกะที่อีรีดรอกนะโอ้ยพ่อใหญ่่อยพุ่นไปต่อยอยู่พูนผุน จักไปแต่ใดบ่พุนหอดบ่บ่เี่สีเอาน้าเย็นม่เอาเสียบอกเาออนม่ให้กินต้องใส่สิกินบ่ไดดอกจ้าพ่อไม่เย็นบ่มันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่แต่ว่าจะเส่แต่ใดมันอ่อนมันจะว่ามันห่อนบ่นี่ป้ากินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคากพุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจสสกินได้บ่ไดดอกปุ่นน่ะยางดุ้งดุยดุ้งดุยดุมากล้กปุ่นได้ให้บ่พุนป้าิ่นก็ย่างมากดอกุ่นแม่พี่น้องเอ้ยป้าห่อนดีๆห่อนขาดห่อนเนบ่ะพ่อนหญ่เอย นี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮอนคักฮอนแน่พ่อใหญ่นั่นเพื่อดันได้บ่เนาะได้มากนะมะสีเย็นบ่ลเรพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่ค่อยต้อยนี่ค่อยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ฮอนคักฮอนแน่พ่อใหญ่นั่นยังได้นี่ยค่อยนั่งยุติใจใหม้นี่เห็นบ่เนี่ยมาตัดไม้เห็นบ่ตัดไม้ใส่รถแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนี่ฮอนก็บฮอนมาต้อยหน้าบอกเผากินก็หายน้ำแห้ง พอมาต่อยกินแล้วกินบ่ไดพี่น้องมันห่อนคักุ่พ่อหญยก็ไปต่อยอีกต้นนึงแจ๊สกินไดบ่ได้ดอกคุ่นอ่ะยางรุ้งดุยรุงดุยรุงดุยมากดอกปุ่นให้บุ่่นป้าดปุ่นกับยางมากดุ่กินแล้วกินบ่ไดพี่น้องมันห่อนคักุ่พ่อยญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแจ๊สกินไดบ่ได้ดอกคุ่นอ่ะยางรุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกปุ่นใหนมาคุ่นป้าดพุ่นกับยางมากดอกปุ่นกินแล้วกินบ่ไดพี่น้องมันห่อนคักปุ่นพ่อยายก็ไป ค่ะเด้อขอบคุณในหลายค่ะทีเบิ้งคีมเให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วกระสีเดินทางเมื่อบานตอก่อนข่าุฝนตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนข่าวบักท่านก่อนสิเศร้าเห็บๆหล้ลพี่น้องเด้อขอบคุณในหลายค่ะทีเบิ้งคีมเให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วกระสีเดินทางเมื่อบานตอก่อนข่าุฝนตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนข่าวบักท่านก่อนสิเศร้าเห็บๆหล้ลพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เบิ้งคีมไอเกิบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สีเดินทางเมื่อบานต่อก่อนค่ะพุ่นตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนขาบักท่านก่อนสีเศร้าแหบๆแล้วพี่น้องเย็นบ่ามันจะสิกินได้นะพ่อใหญ่แต่ว่าจะเสียใจอะไรมันอ่อนมันจะว่ามันหอนบ่เนี่ยป้าเพื่อนไดบ้านน้อได้มากนะมันสีเย็นบ่ละพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่คอยต่อยนี่คอยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่หอนคักหอนแน่พ่อใหญ่นั่น กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคักปุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นหนึ่งแจ๊สกินได้บ่ได้ดอกคุ่นอ่ะยางดุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอก่นไ่ะเห็นบ่มปุ่นป๊าดปุ่นกะยางมากเนาะปุ่นตองจ้าคลิปนี้กับแค่นี้เด้อค่ะเพื่อนได้บ่โน่ได้มากนะมันสิเย็นบ่ละพ่อใหญ่เอ้ยนี่น้อยนี่คอยต่อยนี่คอยฟันลงกินบ่ได้เลยนี่ห่อนคักห่อนแน่พ่อใหญ่นั่นต้องใส่เอามาปลูกแล้วเป็นกระทิพร้อมห่อนคักเนาะพี่น้องเนาะ ืซ้ำนี่เลยเด้อจ้าคลิปนี้เด้อจ้าก่อติดก่อไปตีบอกบนสุภาพแน่เด้อกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคาดปุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจจ๊สิกินได้บ่ได้ดอกคุณอ่ะยางดุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกคุณได้เห็นบ่มคุณป้าดคุณกะยางมากนาะคุณกินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคาดปุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงจจ๊สิกินได้บ่ได้ดอกคุณอ่ะยางดุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกคุณได้เห็นบ่มคุณป้าดคุณกะยางมากนาะคุณว้ายน้ำบักพาวิ่น้้อองเย หอนคักงอนแน่โว้ยคนละอ่อ,อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมาให้มาหน้าเนี่ยมาตัดอันน้องจา๋าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะโอ้ยเจ๊ด้มาคือห่อนแต่นอเทวดาเอ้ยอ้ยคอยมอดแล้วพี่น้องเหี่ยวเชาว้ามืดแล้วพี่น้องโอ้ย,ยเหี่ยวเลยฮึ่้แต่ได้บาสนีจเสียไปแส่นเมย์ไพนี่ตานไมยไพ่เสียไปเหตุขางบักท่านพี่น้องมากินผู้อันน้าบอกเผาห้อนคักห่อนแน่โอ้ย นี่กอกหมดแล้วจอกปากตายตายจะไปเย็นแล้วมันสีม่วงแล้วสีม่วงเย็นแต่น้ำบกพ้าวนี่ห่อนบ่เย็นได้เจร้องกินเบิ้งฮ่อนวาบเลยเด้ฮ่อนบ่ถ้าเบิ้งเด้อเราจะสิเราเราสิลองกินเบื้องบ่พ่อใหญ่ว้ายฮอดคักโอ้ยฮ่อนห่อนห่อนตายตาจะไปเย็นแล้วมันสีม่วงแล้วสีม่วงเย็นแต่น้ำบกพ้าวนี่ห่อน แม่พ <Net> ี <c segue> <est> ่น้องเอ้ยปาดหอนอีหลีหอนคักห่อนแน่พี่น้องเอ้ยแจ้าก้อยไหวค่ะเด้อขอบคุณหลายค่ะที่เบิ่งคลิปให้จบค่ะขอบคุณค่ะพอแล้วก็สิเดินทางเมื่อบ้านต่อก่อนค่ะฝนตัดไม้ใส่เต็มรถแล้วสิไปบนค่าบักท่านก่อนสิ่เสาแ์หบๆแล้วพี่น้องยตาปเย็นแล้วมัน4:00นแล้ว4:00นเย็นแต่น้ำบอกพาวน่ะฮอน กินแล้วกินบ่ได้พี่น้องมันห่อนคักปุ่นพ่อใหญ่ก็ไปต่อยอีกต้นนึงแจ๊สกินได้บ่ได้ดอกปุ่นอ่ะยางดุ้งดุยรุ้งดุยรุ้งดุยมากดอกปุ่นเห็นบ่มปุ่นปัดปุ่นกระยางมากเนาะปุ่น